Rage on that beat, going crazy.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Nondiy ครับ วันนี้ผมก็จะมาประกอบนะครับ ตู้ควบคุมนะครับ ตัวนี้ สี่ channel นะครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับ ผ่าน smartphone นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดของ ewelink นะครับ สี่ channel นะครับ รับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็สั่งเปิดปิดนะครับ ได้ สี่ channel นะครับ เอาไปคุมไฟก็ได้นะครับหรือว่าคุมมอเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมจะทำเป็นตู้ควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ สี่ channel นะครับ โดยมี relay สี่ตัวนี้ แล้วผมก็จะใส่ relay กระปุกเพิ่มมาอีกสี่ตัวนะครับ แต่พอดียังไม่มียังไม่ซื้อนะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับ manual ห้าตัวนะครับ เปิดปิดตู้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดปิด ตัว ปั๊มนะครับสี่ตัวนะครับสี่ channel นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับไว้ ต่อออกโหลดนะครับ ให้มาเสียบได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีหลอดแสดงสถานะสี่ สี่อันห้านะครับ พอดียังไม่นี่นะครับอีกอันหนึ่งนี่ นี่ครับ แล้วก็จะมี terminal นะครับ ประมาณนี้ก็ตู้กันน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ติดตามนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กับบอร์ด ewelink ตัวนี้แล้วก็เอาไปคุมปั๊มนะครับ สี่ channel นะครับ ควบคุมผ่านมือถือนะครับ ก็ เดี๋ยวขอตัวนะครับ ไปซื้อของแล้วกลับมา เดี๋ยวจะมาประกอบให้เพื่อนดูนะครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เมื่อ เช้านะครับ ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ นี่ผมก็ทำงานประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ ตู้ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมต่ออ่าโหลดนะครับสี่ channel ออกข้างล่างนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ input นะครับ เข้าตู้นะครับ นี่นะครับ อันนี้มี manual นะครับ ตัวนี้ รอบแรกผมจะใช้สวิตช์ตัวนี้ห้าตัวพอดี มันไอตัวนั้นมันไม่พอนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้ไปก่อน ครับ สำหรับถ้าใครที่อยากเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็สั่งผ่านมือถือได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ นี่นะครับ แล้วตัวนี้สามารถลิงก์เข้ากับ Google Home นะครับ แล้วก็พูด สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ผมก็ทำไปแล้วนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ อันนี้เปิดปิดหน้าตู้นะครับ อ่าบอร์ดมันก็จะดับไปนะครับ แต่ถ้า เวลาที่เราไม่มี Wi-Fi หรือว่าสัญญาณไม่ไม่มีเราก็สามารถเปิดแบบ manual ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมต่อ channel ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เอาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่มาดูข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ่อตัวนี้เป็น รีเลย์นะครับสี่ตัวนะครับสี่ channel ตัวเล็กมาขับตัวใหญ่ ตัวนี้ทนกระแสถึง สามสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ อันนี้เป็น switching ครับ แปลงไฟนะครับ มาเลี้ยงตัวรีเลย์นะครับ ส่วนบอร์ดผมใช้ไฟ ห้าโวลต์นะครับ จากอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ตัวน้อย ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับตัวนี้ก็รองรับโหลดได้ถึง สามสิบ แอมป์เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อเข้ากับปั๊มน้ำนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เก็บสายได้ประมาณนี้นะครับ มันมืดแล้ว นี่ครับ นี่ อันนี้ channel ที่หนึ่งนะครับ นี่ตรงกันเลยครับ channel ที่สองก็ตรงนี้นะครับ สาม สี่ ตรงกันเลยนะครับ อ่า มาดูมัน อ่า ออนไลน์แล้วนั่น นี่ประมาณนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็คือ มาเป็นโหมดตรงนี้นะครับ โอ้ย ตรงนี้นะ กดตรงนี้หนึ่งทีครับ แล้วก็ปิด อ่า มันเป็นโหมดเปิดแล้วมันไม่ interlock นะครับ ก็คือเราต้องไปกดให้มัน interlock นะครับ โอเคนะครับ ก็ถูกใจไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ